Newcastle เคยเป็นทีมที่ครั้งหนึ่งเคยมีนักเตะสตาร์มากมายที่กองรวมกันอยู่ที่ทีมเนี้ย เป็นทีมที่บอกได้เลยนะคะว่าผ่านมาหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งยุครุ่งเรืองแล้วก็ยุคตกต่ำที่กินเวลาไปมากกว่า ยี่สิบ ปีจนถึงปัจจุบัน จนณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะที่นิวคาสเซิลเขาก้าวมายืนได้อย่างสมศักดิ์ศรีอีกครั้ง จากการเปลี่ยนเจ้าของทีมคนใหม่อย่าง พี เอ เอฟ การแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ สองพันสามสิบ นะคะที่มันจะไปผลักดันให้สโมสรนิวคาสเซิลเขากลายเป็นสโมสรชั้นนำไม่ว่าจะเป็นการไล่ล่าถ้วยแชมป์ การสร้างสนามใหม่ การลดช่องว่างรายได้ของสโมสรบิ๊กซิก แล้วข้อสุดท้ายคือการปรับเปลี่ยน squad ทีมนะคะ แล้วก็เสริมนักเตะฝีเท้าดีเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม อีกหนึ่งจุดที่นิวคาสเซิลเขาได้มีการแก้ไขแล้วก็มีการปรับเปลี่ยน แล้วมันก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับการปรับเปลี่ยน squad ของทีม นั่นก็คือการแต่งตั้งผอ.กีฬาคนใหม่ของสโมสรอย่างรอสวิลสัน มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมารอสวิลสันก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลหลังจากที่เขาย้ายมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ นิวคาสเซิลจำเป็นที่จะต้องแต่งตั้งผอ.กีฬาคนใหม่เพื่อจะมาทำงานร่วมกับเอ็ดดี้ฮาวให้เร็วที่สุด เพราะหลังช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นิวคาสเซิลแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวก็เกิดความยากลำบากในการไปคว้าตัวนักเตะใหม่ที่มีฝีมือเข้ามาร่วมทีมอย่างมาก เอ็ดดี้ฮาวต้องทำงานหนักคนเดียว หลังจากที่พอลมิเชลผอ.กีฬาคนเก่าก็ออกจากนิวคาสเซิลไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่นิวคาสเซิลเขาต้องแต่งตั้งผอ.กีฬาคนใหม่ให้เร็วที่สุด หลังจากที่มีการหารือกันภายในสโมสรนะคะ ก็คิดว่ารอดดอสันนี่แหละ คือคนที่เหมาะสมที่สุดในการเป็นผู้นำด้านกลยุทธ์ในการสรรหานักเตะ แล้วก็กลยุทธ์ด้านกีฬาของสโมสรอื่นๆอย่างมาก แล้วเอ็ดดี้ฮาวเขาก็ได้บอกเองเลยนะคะ ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับวิลสัน ซึ่งถูกมองว่าเป็นผู้ที่สามารถจะพัฒนาสโมสรนอกสนามได้อย่างต่อเนื่อง แล้วสามารถที่จะทำให้สโมสรนิวคาสเซิลไปแข่งขันแล้วก็พัฒนาสโมสรได้ถูกรอบด้าน อดีตสโมสรที่วิลสันเขาเคยบริหารน่ะ วิลสันเขาก็ได้ช่วยในการวางโครงสร้างแล้วก็วางวิธีการใหม่ๆนะคะ ที่ถือได้เลยว่าเป็นประโยชน์โดยตรงต่อวงการฟุตบอล แล้วก็ดำเนินกลยุทธ์ที่มีความชัดเจนแล้วก็สอดคล้องกันเพื่อก้าวไปข้างหน้า แล้วหลังจากที่รอสวิลสันเขาได้รับตำแหน่งผอ.กีฬาคนใหม่ของนิวคาสเซิลอ่ะ เขาก็ได้มาบอกความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่านี่คือสโมสรที่มีความพิเศษมากๆ และผมเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยถึงความหลงใหล ความทะเยอทะยาน และความคาดหวังของกองเชียร์ผู้ยิ่งใหญ่ของเรา แล้วรวมถึงความทะเยอทะยานแล้วก็ความปรารถนาของเจ้าของทีมที่อยากจะพัฒนาแล้วก็สร้างนิวคาสเซิลให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นต่อไป การพูดคุยกับเจ้าของทีมก็เป็นไปในเชิงบวกอย่างมาก และผมยังได้ติดต่อกับเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็เดวิดฮอปกินสันอย่างสม่ำเสมอ และเราเชื่อว่าความสามัคคีในฐานะทีมมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้เราสามารถขับเคลื่อนสโมสรไปข้างหน้า วิลสันเขาก็จะมีหน้าที่ในการเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ในการเสริมทัพของนิวคาสเซิลเป็นหลัก และเจนก็รวบรวมกันเซ็นสัญญานักเตะที่ถือว่าเป็น the best ของลอร์ดวิลสันไว้ให้นะคะ ดีลแรกที่ลอร์ดวิลสันเขาได้ทำไว้นะคะ ก็คือดีลของเวอร์จิลฟันได ปัจจุบันที่เราเห็นกันนะคะว่าเขาเป็นถึงกัปตันของทีมลิเวอร์พูล เริ่มแรกในอังกฤษของฟานไดก็คือการเซ็นสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ด้วยค่าตัวประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ในปี สองพั พันสิบห้า ก่อนที่เซาท์แฮมป์ตันจะขายให้กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ต่อมาก็เป็นดีลของเอเลียตแอนเดอร์สัน แฟนๆนิวคาสเซิลก็ต่างหวังนะคะว่าวิลสันเขาจะใช้ความสามารถของเขาในการดึงตัวกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้กลับมาสู่ทีมให้ได้ หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีในเรื่องของกฎการเงินที่มันบีบให้นิวคาสเซิลอ่ะต้องขายเขาให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ยังมีดีลของฮัดสันโอดอยนะคะที่ฟอเรสต์เขาเซ็นสัญญากับปีกรายนี้จากเชลซีมาด้วยค่าตัวไม่ถึง ห้า ล้านปอนด์แล้วดีลนี้มันเป็นดีลที่ทำให้ฮัดสันโอดอยเขาฟื้นคืนอาชีพการค้าแข้งของเขาอีกครั้ง เป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญในการพาฟอเรสต์นะคะขึ้นมาสู่ฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ดีลของนิโคล่ามิเลนโควิชนะคะกองหลังชาวเซอร์เบียฟอเรสต์เซ็นสัญญาด้วยค่าตัวแค่เพียง สิบสอง ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในฤดูกาลแรกกับสโมสรเลย แล้วดีลสุดท้ายที่เอามาฝากกันนะคะก็คือดีลของแอนโทนีเอลังกา หลังจากย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอยู่กับฟอเรสต์ด้วยค่าตัวแค่เพียง สิบห้า ล้านปอนด์ แล้ววิลสันก็หวังที่จะกลับมาร่วมงานกับเอลังกาอีกครั้งที่นิวคาสเซิล มารอลุ้นแล้วก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าหลังจากนี้การเข้ามาทำงานในฐานะผอ.กีฬาคนใหม่ของรอสส์วิลสันน่ะจะช่วยปรับเปลี่ยนนิวคาสเซิลได้มากแค่ไหน เราจะสามารถที่จะทำให้ทีมไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้ไหม จะสามารถที่จะดึงนักเตะคนไหนเข้ามาร่วมทีมอีกต้องรอติดตามกันนะคะ